สะเทือนไอจีแต้วณฐพร 9 ช็อตพร้อมแคปชั่นเด็ดถึงทุกคน อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถแต้วณฐพรที่มีทั้งแฟนคลับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ติดตามจำนวนมากล่าสุด เธอมาในเซตรูปภาพ 9 ช็อตรัวๆพร้อมทั้งโพสต์ผ่านอินสตาแกรมแต้วณฐพร ระบุแคปชั่นเติมพลังบวกว่า whatever will be จุดจุด will be เครียดกันมามากพอแล้วอย่าลืมยิ้มให้กับคนที่เรารักยิ้มให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัว ยิ้มให้กับวันธรรมดาและยิ้มให้กับตัวเองด้วยนะคะท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาถล่มหัวใจ และชมในความน่ารักและสวยปังของเธอจำนวนมากทั้งบอกว่า น่ารักทุกรูปเลยอะช่วยน่ารักเบาๆหน่อยจ้าจุดจุดน้องกดไลค์ไม่ทันแล้วแหววรักนาเนื้อคุมแต้วผู้น่ารักของหนูน่ารักเบอร์แรงทำให้นึกถึงการถ่ายรูปกับตู้สติกเกอร์น่ารักทุกแอคเลยคนสวย